ก่อนอื่นก็ต้องอนุโมทนาบุญกับคุณญาติคุณโยมเด้อ ในงานกฐินก็ลุล่วงผ่านไปได้ดีเนาะ คุณญาติคุณโยมสุผู้สุคนที่ได้บริจาคเงินมาทอดกฐินในมื้อนี้เนาะ ก็เอฟซีหลายๆ คนก็เป็นผู้ที่มีใจบุญสุนทานเนาะ ได้ร่วมทำบุญมากับปู่ขุขันธ์เนาะ ซึ่งก็ทอดวัดป่าภูสิงห์เนี่ยนะ แล้วก็แจ้งยอดให้กับคุณญาติคุณโยมที่ครั้งนี้เนาะ ยอดที่ทั้งหมดที่คุณญาติคุณโยมร่วมทำบุญมาก็มีประมาณ 43 คนเนาะ ทั้งเบิดนะ ที่แบบว่าได้ส่งได้โอนปัจจัยมาในการทอดกฐินครั้งนี้ก็รวมทั้งเบิดทั้งอาตมาเช็คยอดไปหมดแล้วก็ได้อยู่ประมาณ 10,620 บาทเด้อ ถ้วนเลย บ่ขาดบ่เกิน ส่ำนั่นล่ะ ก็นี่ก็เป็นการที่ว่าเฮาได้ร่วมทำบุญทอดกฐินวัดป่า ซึ่งจะมีอานิสงส์แรงเนาะ ตรงนี้ก็คือผู้ใดได้เฮ็ดบุญกับวัดป่า มันก็สิได้บุญกุศลที่แรงมาก เพราะว่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะ ในเรื่องการทำกฐินอาตมาก็จะเล่าสังเขปนิดนึงเนาะ คนที่ทำกฐินจริงๆ มันไม่ใช่คุณญาติคุณโยมเด้อ มันเป็นพระเด้ เป็นหน้าที่ของพระที่ทำกฐิน กฐินจริงๆ เนี่ยคือการถวายผ้า บ่แม่นว่าทำเป็นต้นเงินไปถวายเด้อ คันเป็นในพระพุทธกาล แต่ว่านี่ก็คือสิแม่นเป็นสมัยใหม่แล้วบ่ หรือจั่งใดนะ คือความคลาด กฐินวัดป่านี่คือกฐินที่ถวายผ้าเด้อ คุณญาติคุณโยม ถวายผ้า คนที่ทำกฐินคือพระ ถวายก็แป๊บเดียว เฮาเอาผ้าไปวางแล้วเฮาก็ย่างออกมา ก็บ่มี บ่ได้ไปประเคน บ่ได้ไปถวายเด้อ วางผ้าแล้วเฮาก็กราบแล้วก็ย่างออก ก็ส่ำนั่นล่ะกฐิน คือจบกฐินเนาะ มีส่ำนี้เด้อ พอสังเขปส่ำนี้ล่ะเนาะ
จ้ะ
อ่ะ จั่งซั้นก็สิให้ทางเอสโจนี่เป็นการนำเสนอว่างวดที่ผ่านมามันเป็นจั่งใดแน่ ในเรื่องตัวเลข ก็ให้เอสโจขึ้นสะก่อน เดี๋ยวอาตมาจะมาให้แนวทางเนาะ จ้ะ เอสโจขึ้นซะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ที่ว่าผ่านมาเนาะ โอ้ย เข้าเป็นชุดแรกเนาะค่ะปู่ ชุดแรกที่ให้ไปแล้วนะ คือ ตั้งแต่เนี่ย วันแรกที่ให้ไปก็วิ่งรูด 7 เนาะ เลขออก 917318 นะคะ ข้างล่าง 73 เข้า 37 ตัวกลับเนาะ อันแรกเลย บัดนี้ อันนี้ก็เลข 7 มันดังเนาะ กระแสวันนั้นคือเลข 7 ดัง ก็เลยว่ามาไลฟ์สดว่าเป็น 0 เนาะค่ะ ปรากฏว่า 0 บ่มา อันนี้ก็กราบขออภัยมากๆ เนาะค่ะ เพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ย ทุกสิ่งอย่างเฮาก็บ่ได้มองเห็นเนาะปู่เนาะ ว่ามันสิมาแน่ๆ บ่ หรือมาบ่แน่จั่งซี้นะ เฮาเบิ่งตามกระแสแม่จ้ะ ทีนี้อย่างงวดวันรอบแรกเนาะ อย่างงวดวันที่ 8 เนี่ย มันบ่มาอีหลี บัดนี้ให้ 8 กับ 0 ไปนี่มันไม่มา มันผันมาหลัก 4 46 เนี่ย 46 แต่ว่าในใบสีๆ ของปู่นั่น ส่งไลน์กลุ่มนั่นมันมี 46 ตรงๆ นะคะ บัดนี้ก็เลยว่าปู่สิปล่อยเลขมื้อนี้ให้เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ไปรับชมรับเบิ่งกัน แต่ว่ามื้ออื่นก่อนเลขออก 5 โมงแลง คันกระแสตัวใดดังอาจสิมีเพิ่ม แต่ว่าให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ จะไม่ได้บอกว่าตัวเลขเปลี่ยนเนาะค่ะ เนาะปู่เนาะ เดี๋ยวสิเสียโอกาส
แม่น
คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวสิหาว่าทางปู่กับแอดคือบอกเลขเปลี่ยนน่ะนะ อันนี้ก็กราบขออภัยบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีข้อผิดพลาดเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปู่เบิ่งแล้วเนาะค่ะ อ่ะ คันบ่มั่นใจปู่ก็บ่ให้ ปู่ก็อยากให้ถืกนั่นล่ะ ปู่ก็ได้ อยากให้เลขเข้าเลขถืก อยากให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ บ่มีไผปล่อยเลขแล้ว แล้วบ่อยากให้เลขออก มันบ่มีเด้เนาะปู่เนาะ แม่นบ่ ก็อยากให้เข้าให้ถืก สู่อาจารย์ สู่ผู้สู่คนนะคะ บัดนี้ก็ตามต่อนะคะ ปู่ได้มาแล้วแม่นบ่คะเลข
เลขก็ได้มาแล้ว ก็คือว่าเฮ็ดแล้ว
เบิ่ง <laughs> เบิ่งแล้วเนาะปู่เนาะ
สิขอแชร์ตรงนี้นะ เพราะว่ามื้อนั้นก็คือคนที่ได้ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่า
บ่ได้
บ่ได้ ก็คือว่าฟังอาตมาเข้าใจ ก็คือคนนั่นก็คือคนที่ได้ อาตมาบอกยังไง อาตมาบอกแล้วว่า ถ้าเงินถึงนี่ 7 จะอยู่เด้อในการล็อกเลข เผอิญมันก็เงินเขาถึงจริงๆ ก็คือเลข 7 มันก็อยู่ ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็อย่าว่ากัน ก็คือตรงนี้สับสน อย่าสับสนนะ ฟังดีๆ แล้วจะเข้าใจเนาะ
จ้ะ
อาตมาบ่แม่นว่า อาตมาบอกว่ามันสิบ่มาเด้อเลข 7 อาตมาพูดยังไง บอกอาตมาบอกว่า 7 มันสามารถที่จะมาได้ บ่แม่นว่าปู่กุคันบอกว่า 7 ไม่มาจังซี่ อันนั้นคือบ่แม่นนะ เพราะว่าเลขของอาตมานี่มันสามารถมาได้ทุกตัวนะ บอกตรงๆ เลย อาตมาบ่มีเลขดับคือหมู่ เข้าใจบ่ ตั้งแต่ 0 ฮอด 9 เนี่ย อาตมาบ่มีเลขดับเด้อ อาตมาเฮ็ดบ่เป็นเลขดับ เพราะว่ามัน อาตมาคิดว่ามันสามารถมาได้ทุกโต จั่งซั้นก็ผู้ที่ได้ก็ได้ไป ผู้ที่ได้ไปก็ถือว่าเป็นดวงเด้อ ผู้ที่บ่คิดอิหยังหลายนะ เข้าใจบ่ เห็นตัวเลขมา เอ้า ลงไปแล้วหนึ่งมื้อก็ฟ้าวไปซื้อก็แล้ว จบ บัดนี้เลขออกมาก็ได้ไป ได้เสย ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้นะ ตรงนี้ก็คือใช้วิจารณญาณเนาะ ในการคิดคำนวณ หรือว่าเบิ่งกลับไปกลับมาสะก่อน บ่แม่นว่าพระสิมาตั๋วมาต้ม คือจั่งโยมเว้าว่า หลวงปู่มาตั๋วมาต้ม พระบาปเด้อ ว่าซั่น พระไม่มีเจตนาที่จะมาตั๋วมาต้มโยมเด้อ ฟังดีๆ เด้ ห่วงใย ไม่มีหลวงปู่องค์ไหนห่วงใยเท่าปู่ขุขันธ์ดอก มีความห่วงใยขนาด มีหยังดีๆ มาก็พยายามเตือนนะ ทีนี้ก็เว้าหลายยายห่างแล้วก็สิปล่อยแนวทางกันเลยเนาะ
<laughs> ได้ค่ะปู่ค่ะ
สำหรับแนวทาง สำหรับแนวทางของรัฐบาลลาวมื้ออื่นเนาะ วันที่ 13 เดือน 10 ปี 2568 ก็ให้คุณญาติคุณโยมมองไปที่เลข 2 ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะให้แอดมินเขาจดไว้ให้เนาะ
จ้ะ
สิมี 21 เนาะ
เดี๋ยวด้วยค่ะปู่
จดไว้
ไปเลยแป๊บหนึ่งค่ะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดบนล่างเลยนะคะปู่เนาะ
แม่น แม่น
ไปได้บนและล่างนะคะ ก็คือเลข 2 นะจ๊ะ จ้ะ
แม่น
มานี่
เลข 2 นั่นล่ะ
จับคู่ค่ะปู่
จับคู่ 21
21 ค่ะ
21 23
21 แล้วก็ 23 บ่จ้ะ
แม่น
23 ค่ะ
24
24 จ้ะ
25
25 จ้ะ
25
จ้ะ
26
26 ค่ะ
27
27 ค่ะ
28
28 จ้ะ
29
29 จ้ะ
ครบเซตแล้วก็ส่ำนี่ล่ะ เลขปู่ขุขันธ์ก็คือมีแปดโตเนาะ
จ้ะ
ครบแล้วก็สิวงให้ไปที่ 21
เน้นแล้วค่ะ เน้นมาที่ 21 ค่ะ
21
จ้ะ
23
23 ค่ะ
25
25 ค่ะ
26
26 ค่ะ
27
27 ค่ะ
ส่ำนี้ล่ะ ก็คือเน้นให้ไปที่ห้าชุด ส่วนตัวที่เหลือนี่ก็พิจารณาเอาเองเด้อ ระหว่างช่องที่มี ยังครบอยู่อีกสองตัว มันสิครบ 10 ตัวนะ
จ้ะ
จ้ะ ให้คนญาติคนโยมพิจารณาเบิ่งว่าอันใดที่คันบ่ได้ลงให้นี่ก็น่าจะเพิ่มเติมไหม แต่อาตมาก็บอกว่า เออ คันเป็นจั่งซี้นะ เฮาตัดสินใจรูดดีกว่านะ มันจั่งบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายนะ เหมือนที่อาตมาเขียนไว้ให้นะ ก็นั่นน่ะ ในใบสี ใบที่เป็นสีนะ ก็ให้คนญาติคนโยมอ่านเด้อ
จ้ะ เดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นเบิ่งอยู่
ตามนั้นล่ะ
ได้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ปู่ขุขันธ์ลาววันจันทร์ 13 ตุลา 2568 รอบ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ วิ่งรูด 2 เม็ดเดียวได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ สองตัวมี 21 อย่าลืมกลับด้วยนะคะ 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ เน้นที่ 21 23 25 26 27 นะคะ อย่าว่าเอาแต่ตัวเด่นหลายเด้อ กันเอาไปนำแน่ช่องว่างนะปู่เนาะ 20 นี่บ่มีดิ 22 นี่ก็บ่มี เนี่ย ขาดอยู่สองตัว คันเบิ้ลก็สิ 22 อันนี้เบิ่งอันชุดที่ปู่ให้เขียน บัดนี้มาเบิ่งชุดสีเนาะค่ะ บางคนบอกว่า ขอดูสีนำแน่เด้อ ซั่นมีการเรียกร้องเนาะค่ะ ก็อ่ะ จัดให้เนาะค่ะ ปู่ส่งมาให้แล้ว นี่ค่ะ แคปไปเบิ่งเนาะค่ะ แคปเลย ชุดสีเนี่ย ดูแล้วก็แคปไว้เนาะค่ะ แคปเอาเนาะ ตามนี้ บางคนว่าบ่มีเวลา ย้านลืมเนาะค่ะ เพิ่นก็สิไปจัดไว้ก่อนเนาะค่ะ หม่องใดอันที่เพิ่นอันนั้นก็สิไปจัดไว้ก่อน แล้วก็ในอันนี้ก็มีคือกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ ปู่วงตัวใดเนาะ สีจะงามหลายเนาะ อันเพิ่นมักแฮงๆ นี่สีนี่ค่ะปู่ เพราะว่ามีสีน้ำเงิน สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีม่วงแดงพร้อมนะ เบิ่งง่ายว่าซั่น ลางคนมักแฮงๆ อันสีนี่ อันแอดเขียนนี่มันบ่ค่อยงามปานใด เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมักปานใดค่ะปู่
มันบ่ได้เกี่ยวกับตัวหนังสือดอก มันเกี่ยวกับตัวเลขซะมากกว่าเนาะ สิเขียนบ่งามก็ขอให้เลขมันเข้าก็โอเคแล้ว เข้าใจบ่
จ้ะ อันนี้
แม่นเขียนงามแล้วเลขบ่เข้ามันก็คือเก่าละโยม
จ้ะ อ่ะ <laughs> นี่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> เบิ่งใส่กัน กันแอดเขียนตกบกพร่องกันใดเนาะค่ะ จะได้เอาหลักของปู่ไปเนาะค่ะ นี่ เลขหลักนี่ ลางเทื่อก็เผลอพลาดอยู่เนาะค่ะ สมองไปทางหนึ่ง เขียนมือไปทางหนึ่ง ก็สิมีการพลาด เพราะว่าเบลอๆ แน่เนาะ แอดก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ถูกต้องเนาะค่ะ บาดนี้ ครบถ้วน เอาปู่ บาดนี้คันแม่นว่าไลฟ์สดมื้ออื่น ยามแลง 5 โมงเหมือนเดิมเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ ก็รอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม คันว่ามันบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังก็คือสิแม่นตัวเก่าล่ะ คือบ่ได้มาไลฟ์สดนะ
<laughs>
เออ ถ้าว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหยังนะ ก็สิบ่อันนี้นะ ก็คือแบบว่าเดี๋ยวมันสิสับสนนะ เพราะว่าผู้ลางคนนี่ก็สับสนอยู่ ผู้ลางคนก็เข้าใจ ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจเนาะ เพราะว่าในคนที่เขามาเบิ่งนี่ ระดับสมองมันต่างกันเนาะ ผู้ที่เขาเข้าใจก็เข้าใจ ผู้บ่เข้าใจก็ถามอยู่หั่นล่ะ มักจะมีคำถามนะ ผู้ที่เข้าใจเขาก็บ่ถาม ผู้ที่บ่เข้าใจก็ถามอยู่นั่น เพราะว่าคือเป็นจังซี่ คือเป็นจังซั่นนะ
<laughs> ก็บ่เป็นหยังดอก เพิ่นบ่เข้าใจปู่
บ่เป็นหยัง จ้ะ บ่เข้าใจนะ เข้าใจบ่
จ้ะ
ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการเล่นเด้อ คุณญาติคุณโยม อาตมาก็บ่ฮู้อีหลีนะ อาตมาบ่เคยรับประกันว่าปู่ขุขันธ์นี่บ่เคยว่า โอ้ย ตัวนั้นตัวนู้นมาแน่ๆ แหละ เอาเลย 1,000 คูณ 1,000 2,000 คูณ
<laughs>
2,000 บ่มีเด้อ ปู่ขุขันธ์นี่บ่กล้าไปรับประกันไผเด้อ ปู่ขุขันธ์นี่บ่อยากดังเด้
บ่มีล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปู่
เออ บ่มีล้านเปอร์เซ็นต์ บ่มีว่า โอ้ย บ่เข้าตัวนี้ อดกินข้าว อดขี้จังซี่นะ บ่มีเด้อ ปู่ขุขันธ์บ่เคยเฮ็ดแบบนั้น
<laughs> เอา <laughs> ก็ขอให้เป็นบุญเป็นทานนะกับปู่ กฐินก็ได้เฮ็ดนำเพิ่นแล้ว อันใดก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะปู่เนาะ ออกพรรษาแล้ว ให้
อาตมาขอให้ใช้สติในการเล่นเด้อ แต่แล้วก็ไอ้ยอดกฐินนี่ก็อย่าพากันลืมได้
เอายอด
มันมีส่งผล
เท่าไหร่กับปู่
10,620 บาท
10,000 10,000 600
620 บาท
ยอดกฐินนะคะ
แม่น
10,620 บาทนะคะ คุณพ่อคุณแม่ นี่เด้อ
นี่ของ FC ล้วนๆ เด้อ ครับ คุณญาติคุณโยม คือทาง FC ของปู่ขุขันธ์นั่นละ คือคนใจบุญที่เข้ามา เลขตัวนี้สามารถไปถึงรัฐบาลไทยเด้อ พิจารณาดีๆ
10620 นะคะ ยอดกฐินเฉพาะ แม่น ที่ของปู่ขุขันธ์ FC
แม่น
ตรงๆ ล้วนๆ นะคะ โอ้ ก็ถือได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะปู่เนาะ
ไม่แน่ ไม่แน่ ก็คือแบบว่ามันจะส่งไปถึงทางลาวพัฒนาไหม ก็ให้พิจารณาดูด้วยเด้อ ในยอดนั่นแหละ
จ้ะ ก็
ลองเบิ่งเผื่อว่ามันมีโชคมีลาภเข้ามา มันก็บ่แน่ดอก ไอ้ลูกกลมๆ นะ อาตมาก็ให้พิจารณาเอาดีๆ เด้อ
ปู่ฝันดีบ่คะเมื่อคืนปู่
อาตมาช่วงนี้ยังบ่ทันได้ฝันดอก เพราะมันบ่แม่นวันโกนวันพระนะ
เอา รอวันพระเนาะค่ะ เอาวันพระใหญ่ว่างั้นบ่ฝันบ่ค่ะปู่
บ่ ตอนช่วงออกพรรษานี่อาตมาบ่ได้ฝันหยังเลย เพราะว่าอาจารย์อาตมาเสียนะ ก็คือบ่แม่นอาจารย์อีกคนนี้ดอก อีกคนนึง
อ๋อ เอาซะนะ เดี๋ยว
บ่ได้เข้ามาฝันมาอีหยังดอก
รอรัฐบาลไทยความฝันด้วยเนาะค่ะปู่เนาะ ออกพรรษาแล้ว ขอแตกสามตัวเลยเด้อปู่งวดนี้ ให้ได้
ครบ 8 นาทีแล้วมั้ง
มัน 16 แล้วค่ะ ได้ค่ะปู่
มันเกินแล้วเนาะ
อวยพรให้ จั่งซั้นก็ อวยพรเอฟซีมีโชคลาวมื้ออื่นเนี่ยค่ะปู่
ว่าก็นั่นละ ก็ถามมื้ออื่นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหม คันบ่มีก็สิอาจจะได้ไลฟ์หรืออาจบ่ได้ไลฟ์นะ ไลฟ์สด แต่ว่าก็คือเคยไลฟ์สดแล้วก็อาตมาอาจจะมาบ่โดนนะ ประมาณสัก 10 นาทีหรือว่าประมาณนั้นแหละ บ่เกินนั้นนะอาจจะมาพูดคุย
จ้ะ ทักทาย
เรื่องแนวทางเล็กๆ น้อยๆ เนาะ
จ้ะ 5 โมงเย็นเนาะ ปู่ มื้อเนาะ จ้ะ
แม่น แม่น แล้วก็สุดท้ายนี่ก็อาตมาก็ขออวยพรให้กับคุณญาติคุณโยมเด้อ เอาเลขไปเสี่ยง
สัญญาณขาดค่ะ
สมหวังนะ ดังที่อาตมาได้ตั้งใจให้ก็คือเมื่อมีโชคมีลาภ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้
สัญญาณขาดขาด
เสี่ยงนะ ก็คือแบบว่า ทางสัญญาณมันก็บ่ดีเนาะ
จ้ะ สัญญาณขาดขาดหายๆ ฝนตกเนาะมั้งค่ะปู่ กะให้มีโชคมีลาภเนาะปู่เนาะ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ กราบพระคุณมากเนาะ ที่แบ่งปันแนวทางฝากเอฟซีแฟนช่อง แล้วก็ยอดกฐินก็มาบอกแล้วเนาะค่ะ ก็ให้คุณพ่อแม่มีโชคมีลาภเนาะ สาธุเอาเนาะค่ะ ทุกคนยกมือสาธุเอาเด้อ ผู้ใดร่วมบุญร่วมทานกับปู่ขุขันธ์มา คันบ่สาธุบ่ได้เด้ ต้องยกสาธุ สาธุ สาธุนะคะ บุญเนี่ยให้กลับคืนสู่ตัวเองเนาะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดหมาน แหกโชคแหกหมานเนาะ งวดนี้แตกสามตัวสองตัวนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร สาธุ สาธุ
จ้ะ ไปก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ก็มีเมตตาแบบอย่างสูงมากๆ เนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เอฟซีชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้นำแน่ ผู้ใดกดให้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 พร้อมเนาะค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งไทย ลอตเตอรี่ไทย ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ ถูกทุกๆ รางวัลที่มีเนาะค่ะ รางวัลที่ 1 ถึง 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย ข้ามโขงไปลาวก็ขอให้แตกสามตัวสองตัว เฮงๆ รวยๆ เนาะค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ย้ำนะคะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ